โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับผมนะครับหลงเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวแผน 4-2-2-2 ครับเรามาดูหน้าตาแผนกันเลยนะครับนี่ครับ 4-2-2-2 นะครับเป็น MF2 MF2 นะครับหน้าคู่ 2 มันจะเป็นแนวทะแยงตรงเลยนะครับ มาดูที่ Offensive Tactic ดีกว่านะครับนี่นะครับเป็นชื่อลืมไปครับชื่อโค้ชชื่อ SAMUEL RAYA นะครับอ่านผิดต้องขออภัยน่าจะเป็น โค้ชเรอัลเบติสถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ค่า skill เขาอยู่ที่840นะครับ นี่ครับมาที่ Offensive Tactic นะครับเป็น Position Game ครับเน้นการครองบอลนะครับแล้วก็มาที่ Build Up เป็น Short Pass นะครับผม Attacking Area เป็น Center นะครับเน้นการบุกตรงกลางนะครับคือจะครองบอลตรงกลางเพราะว่ามันปีกไม่มีครับจะโจมตีด้วยตรงกลางนะครับแล้วก็ Positioning เป็น Flexible นะครับการเคลื่อนที่มีความยืดหยุ่นสูงครับออกนอกโซนตัวเองได้ครับ และเมื่อออกนอกพื้นที่แล้วเพื่อนสลับตำแหน่งไม่ทันคือเสียพื้นที่ตรงนั้นนะครับ และที่มา defensive style นะครับเป็น all out defense นะครับคือ เมื่อเสียบอลแล้วนะครับทีมจะถอยหลังมาสร้างแนวป้องกันนะครับคือทีมถ้าเสียปุ๊บ นักเตะจะวิ่งลงมาถอยหลังคือ แผนนี้คือผมว่าบุกขึ้นยากนะจริงครับ แล้วก็มาที่ containment area ครับเป็น center นะครับการจัดรูปแบบการยืนแนวรับเพื่อตัดเส้นทางนะครับคือดักบอลครับดักบอล ตรงกลางเพื่อไม่ให้แนวหน้าครับ ตรงกลางจะแน่นนะครับแต่ <laughs> ปีกไม่รู้นะครับ <laughs> ประมาณนี้เป็นแล้วก็ pressing มาเป็น conservative นะครับคือผู้เล่นจะกักพื้นที่นะครับกักพื้นที่ฝั่งตรงข้ามโดยรักษาระยะห่างนะครับประมาณนี้นะครับถ้าผมผิดต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ไปดูรีวิวเลยดีกว่า <laughs> ในเกมมันจะเป็นยังไงนะทุกคนถ้าผมแพ้ผมชนะขอโทษด้วยนะครับ ไปกันโหลด มาครับโอเค เจอแรงมัน3นะทุกคน นี่นะครับหน้าตาแผนผมจะใช้ตามนี้เลยนะครับไปเลย โอเคครับมาอยู่ในเกมนะครับ คือแผนนี้มันจะเป็นแผนกักนะครับคือเข้าบอลไม่สุดนะ มันรู้ว่าดีหรือเปล่านะทุกคน มันจะปิดพื้นที่ตรงกลางนะเขาบอก แล้วก็บุกตรงกลางครับ มาครับ โอ้ช้าทุกคนไม่เป็นไรครับ ทัน ได้ วีช้าว่ะไม่เป็นไรครับทุกคน นี่นะครับนี่ครับโอ้โหกดผิด <laughs> มันจะปิดพื้นที่ตรงกลางไหมนะทุกคน เราจะกักพื้นที่แต่มันทำไมมันไม่กักวะ ไป ไปครับผม ไป แทงจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้ครับผม เอ็มบัปเป้ จิ้มครั้งหนึ่ง ยิง <laughs> โอเคครับผมนะถือว่าใช้ได้นะครับ สุดจัดนะเมื่อกี้ผมนึกว่าไม่ได้นะ อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนักเตะนะครับ แล้วก็คนเล่นนะครับ นี่เป็นไง ขิงไปทีนึงครับผม นี่ครับบุกตรงกลาง รอเอ็มบัปเป้ขึ้นครับ เปิด คอร์สมา วีล่ามงได้ครับผม โอ้ยนัว เอาครับ เขาจะน่าจะ เกือบครับผม ทีม conservative มันเป็นกักพื้นที่นะครับ โอ้โหเบิ้ลมาไม่ได้กระตุกทุกคน ตรงกลางครับผมหลอก นี่ครับบุกตรงกลางเลยครับง่ายๆ ยิงเลยครับ โอ้โหมันไม่เรียกทุกคนนะ เปิดมงไปเลยครับ เขาชกออกมาครับ เราปล่อยออกก็ ไม่ปล่อยครับให้เดทครับผม เดทดึงจังหวะ ให้เดโก้มาที่นี่ครับเบคแฮม โยกทีนึง ปั่นเลยครับผม เปิดครับโค้งให้ ไม่ได้นะครับ มาที่วีล่าเบคแฮม โยกหนึ่งจังหวะครับผม ไม่ผ่านนะครับเอาครับจังหวะเขาสวนนี่ครับโอ้โหเห็นไหมครับคือเป็น all defense นะครับ เราจะเบิ้ลโอ้โหน่าจะแทง หลอกไม่ได้อะทุกคน เราบุกอยู่ฝ่ายเดียวนะครับตอนนี้ โอ้ผมแทงให้เวลาเขาสวนด้วยการโยนครับ เอ้ยหลุดเลย <laughs> เกินนี่นะครับเราดูครับเกมรับมันจะเหนียวแน่นหรือเปล่านะ โอเคครับยังถือว่าใช้ได้นะ ตาเราครับผมสวน บุกตรงกลางดื้อๆเลยครับจังหวะนี้แตะทิ้ง ยิง เรียบร้อยครับผมนะ โอ้โห มันเอาเรื่องจังครับแผนนี้ มันเน้นบุกตรงกลางนะทุกคนส่งสั้นแต่โอ้โหใช้หน้าคู่ที่มีความเร็ว2ตัวนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ2ตัวเอ้ยเขายิงเลยครับ ถือว่าแผนนี้ใช้ได้นะทุกคนถ้าใครมีก็ลองเล่นดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถือว่าแผนนี้ถือว่าโอเคครับผ่านนะ นำไว้เล่นเวลาครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก โอ้ไม่ผ่านเนี่ย โอเคครับผมนะ ถ้าใครนี่ครับสถิติ <laughs> ยิงตรงตัว4นะครับผมนะ corner ไป1ครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ